สามสองหนึ่ง
วันตายไปด้วยแบบนี้แล้วด้านหลังของโทนี่โดนซูมไปแล้วก็สตามไล่มาเก็บต่อได้อีกหนึ่งศพเหมือนกันครับแล้วไหลมาตรงนี้ครับคิวเรนครับซีเรนยืนอยู่คนเดียวอ้ายมาสี่คนปาดเข้าไปกลางหลังมาเรียบร้อยครับมาครับมาครับตรงนี้โดนดึงกลับมาอีกหนึ่งรอบระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้คันไปเลยฮะ
คน
เตอร์แต่ดึงมาโดนแล้วมีล้างหรือเปล่าไม่มีก็โดน damage เข้าไปเต็มๆแล้วแรมิสเก็บไปได้ครับออนสล็อตมาแบบนี้จากทางด้านของ
โอ้
Getsrch ครับแล้วถอยออกมาได้อย่างสวัสดิภาพฮะ
สวยจัดเลยนะจดเมื่อสักครู่นี้
ด้านบนครับเอามาแบบนี้ครับสองตัวเหมือนจะโดนอยู่ครับสำหรับอิตาลีดิวครับแล้วดูทรงน่าจะรอดยากเก็บ
โอ้โห
first blood ได้โดย Getsrch ครับมาก่อนแล้วครับคอปเลยคอนอาร์มตัวแรก
จริงๆผมว่าผมโชว์ได้ครับเพราะว่าทีมผมแบบว่าชงดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ครับและ Getsrch ครับเข้าลึกมากครับมั่นใจว่าเพื่อนด้านหลังจะช่วยได้ครับแล้วคิวสวนกลับมาตรงนี้ Getsrch ถอยแล้วในขณะที่เต่าเอ็กเข้าลึกเหมือนกันครับเด่นไปที่บูโนปิงครับถอนมาตรงนี้โดนเก็บไปก่อนเลยครับบอซ่า
อุ้ย
first blood เป็นของ Getsrch ครับตาขาดว่าตัวประหลาดเนี่ย
ตี ดับอนาถอะไรงี้ใส่เข้าไปครับผมอ้าวแล้วโดนจับแยก Getsrch ครับแล้วด้านหน้าครับมาร์กี้ครับผลักออกไปหนึ่งทีโอ้โหเป็นทีมกินผักกันจริงๆด้วยครับแล้วซัมเมอร์ครับกดตัวแข่งซื้อเวลาครับผมแต่เหมือนว่าจะไม่ไหวครับผม
และบิลีฟโอ้
โอ้โห
ท่านรอดนะ แสดงว่าคุณไม่ใช่คนปกติครับโดนลมสามมาครับ
ต่อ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 
เอ็กรอรวบเลยครับแต่จังหวะนี้อ้อมมาดึงได้
อู้อยู่สวยครับ
Getsrch เข้าไปปาดหนึ่งปาดสองครับชุบชีวิตขึ้นมาได้ก็จริงฮะรอขึ้นมาชีวิตที่สองสร้างเสมอมี
เหลา
Getsrch ตรงนี้เข้าไปปาดต่อเนื่องครับ
เอาและจับได้เกรเบียลครับอาจจะรอดยากและดูการปั่นครับของบิลลีฟครับเกือบจะเทรดได้แต่ไม่สำเร็จและเหลือที่เป็นเอ็นครับที่มาจากเลนบน
เองครับด้านหน้าเคสเอจะทำอย่างไรครับเฮ้ยไฟไม่มีเฟิร์สวันนะครับเฟิร์สวันไม่อยู่ครับผมไฟห้าสี่ครับด้านหน้ามาต่อไถหน้าหายสองอย่างรวดเร็วครับผมเกิดปัญหาซะแล้วครับสำหรับทางตัวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหแล้วไปดึงหน้าเฟิร์สวันมาด้วยแล้วโอไฟเกือบตายแล้วโอ้โหผีเข้าร่างหายทันทีสองเข้ามากลางวงต้องกดตัวแข็งหนีไว้ก่อนแต่แถมเสร็จบาสมาเอาไม่อยู่เลยครับตอนนี้หายกันไปสามคนตอนนี้แล้วเข้ามาปั่นเข้ามาเวฟเคลียร์แต่ว่าเคลียร์ได้แต่คนตายหมดนี่คือวินาทีของแชมเปี้ยนหรือเปล่าเขากำลังไปปิดด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของ Bacon Time